สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับโตเซ้งเข็มกันอีกครั้งนะครับที่โชว์รูมฟอร์ด พีวีเคหาดใหญ่ในของเรานั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผมมี แคปยกสูงนะครับรุ่นหนึ่งที่มานำเสนอ ลูกค้านะครับเรียกว่าเอามารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถไปใช้งานหรือ ใช้ในส่วนตัวก็ได้นะครับกระบะแคปของเรานะครับตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699,000 บาทนั่นเองนะครับแคปยกสูงนะครับ XL Plus นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับตัวนี้มาพร้อมกับนี่เลยครับเป็นสีแบบดำด้านนะครับ กระจังหน้าแบบสีดำด้านรังผึ้งนะครับคาดสีดำนะครับพร้อมโลโก้ฟอร์ดนะครับ ให้ชัดๆกันเลยนะครับ สีดำสวยเลยนะครับพร้อมกับไฟ reflector นะครับ นะฮะด้านข้างเบ้าใหญ่ๆกันเลยเห็นชัดนะครับตัวใหม่ตอนนี้ดีไซน์สวยนะครับเพื่อให้รับกับหน้าใหม่ ของเรานะฮะแล้วก็สำหรับ รุ่นนี้นะครับก็เรียกว่ามี ฐานสำหรับใส่ไฟตัดหมอกนะครับอันนี้ก็คือลูกค้าสามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมข้างนอกได้นะครับ ฐานสำหรับไฟตัดหมอกเนาะนะฮะอันนี้คือโฉมหน้าค่าตาของเขานะครับ ไฟตรงนี้มีเพิ่มมาให้นะครับหน้าดำนะครับกระจังหน้าดำกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับโอเค นะครับอันนี้ ครับผมทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับของเขาตัวใหม่นะครับ Ranger ของเราจะมาพร้อมกับคิ้วล้อสีดำแบบนี้นะครับให้คุณลูกค้ามาแล้วนะครับเรียกว่าไม่ต้องไปใส่มาแล้วครับคิ้วล้อเปลี่ยนแค่แม็กยางก็พอถ้าลูกค้าอยากแต่งรถนะครับแต่ตัวนี้ของเรานะครับแม็กจากโรงงานนะครับมาที่ ให้มาที่255 70 R16 นะครับเป็นล้อแม็กสวยๆมาเลยนะครับ ติดโตนด้วยนะ ก็เรียกว่าคุ้มนะครับยางตัวนี้ที่ฟอร์ดให้มานะครับพร้อมพวกนี้ปีกนกอะไรพวกนี้สไตล์ดีไซน์ใหม่นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็รมดำเช่นเดียวกันนะครับ สลักคำว่าเทอร์โบนะครับนั่นก็คือเครื่อง 2,000 เทอร์โบเดี่ยวของเรานั่นเองนะครับสำหรับ XL Plus นี่นะครับตัวนี้ก็แจ่มๆมาให้ก็คือกระจกมองข้างของเราพร้อมไฟเลี้ยวมาให้เลยไม่มีแบบไฟเลี้ยวข้างตัวรถแล้วนะครับ ให้ที่กระจกมองข้างมาเลยตรงนี้รมดำหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นมือจับนี่นะฮะ มือจับของเรานะครับ รมดำสวยงามนะฮะ นี่ก็นี่รอบข้างแคบนะครับให้ดู แคบของเราเปิดได้90องศานะครับ นี่เปิดได้90องศา พร้อมใช้งานกันเลย นะครับ เรียกว่าขึ้นลงได้สะดวกนะครับไม่แน่ใจว่ากฎหมายไทยตอนนี้นั่งแคบโดนปรับไหมนะครับ แต่ของเรากว้างขวางนะครับนั่งสบาย บางคนก็จำเป็นต้องนั่งหรือต้องใช้งานก็ คุณตำรวจก็อาจจะหยวนๆกันหน่อยนะครับ นะฮะ ทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับมาที่จริงของเราเนี่ยมิติกระบะมันกว้างขึ้นยาวขึ้นเนาะก็คือเซตซีเนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับ มันทำให้ด้านล่างเนี่ยครับ ของเราตอนนี้ดีไซน์มาใหม่ก็คือช่วงล่างเนี่ยจะเป็นโช้คจะอยู่นอกแหนบของเรานะครับทำให้การเกาะถนนหรืออะไรพวกนี้จะดีขึ้นนะครับมิติตัวรถพวกนี้ทำให้การยึดเกาะหรือการขับขี่ ดียิ่งขึ้นนะฮะ ครับผมนี่ก็คือครับผมทีนี้ก็มาดู ด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเรานี่นะฮะ หนาแน่นนะครับรับน้ำหนักได้เยอะนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับ ที่รองมือเปิดเราทำมาเป็นดำด้านให้คุณลูกค้าแล้วนะครับ ป้องกันรอยที่เกิดจากตัวรถนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับมีให้เหมือนกันไม่ได้อยู่ข้างบนแล้วตอนนี้อยู่ที่ฝากระบะท้ายของเราเลยมาพร้อมโลโก้ฟอร์ด ใหญ่ๆเห็นชัดกันไปเลยนะฮะ ครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับกระบะท้ายของเรา กว้างขวางนะครับ กว้างยาวใหญ่ลึกนะครับมาครบสูตรใน Next Gen Ford โฉมใหม่ 2022 นะฮะ ลูกค้าที่ต้องการไปใช้งานหรือใช้การบรรทุกอะไรพวกนี้ก็เรียกว่าตอบโจทย์นะครับคุ้มค่าเราสมมติว่าขนรอบนึงก็ได้หลาย ไม่ว่าจะขนอะไรก็ใส่ปริมาณได้เยอะก็ประหยัดค่าเที่ยวประหยัดค่าน้ำมันไปนะครับสำหรับรถฟอร์ดของเรารอบนี้นะฮะด้านล่างนิดนึงอันนี้ก็จะมีเป็น ยางอะไหล่ของเรานะครับ มียางอะไหล่มาให้นะครับของฟอร์ดยังมีให้อยู่นะครับ ยางอะไหล่ก็ตัวเดียวกับ ยางของรถเลยนะครับก็คือให้มาทั้งหมด5เส้น ทั้ง4เส้นแล้วก็ยางอะไหล่อีก1เส้นนะครับเหมือนกันสเปคเดียวกันนะครับมาอันนี้อีกนิดนึงมาพร้อมไฟท้ายของเรานะครับสวยๆเลย นะครับไฟท้ายสำหรับ XL Plus นะครับตัวนี้แคปยกสูงแต่ถ้าคุณลูกค้า ชอบเป็นตัวอยากได้ไฟท้ายใหม่นู่นนั่นก็สามารถเบิกศูนย์หรือว่าเพิ่มเติมการตกแต่งก็ไปได้นี่ก็น้องเซลล์แต่ละท่านก็ ทำให้คุณลูกค้าได้นะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็ด้านหลังของเราด้านท้ายก็เรียกด้านท้ายนะครับ อันนี้